ชุดก่อนเดี๋ยวเขาจำได้ เอ้ยหัวนี้หัวนี้
เองทิ้งพี่เหรอ
มีเงินให้ไหมเราเราเราขอเงินหน่อยเดี๋ยวเราให้นี่
ฮะเราจะเอาอะไรเหรอ
อ่ะเอา เราให้อันนี้เอาเอาเอา
เลขอะไรเหรอ
เราเราเราขอเงินแต่งตัวหน่อย
เลขอะไรอ่ะ
เอาไป
เราเลขสองห้าหก
อ่ะเราให้ใครไปอ่ะ อ่ะเราเราให้นี่ก็ได้เราขอเงินแต่งตัวหน่อย อ่ะ
เลขอะไรอ่ะ
ให้ข้าว ขอเงินแต่งตัวหน่อย
เลขอะไร
อืมสามสี่หนึ่ง สามสี่หนึ่ง
ขอบคุณนะ
ขอบคุณขอบคุณ เอ้ยเอ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อน เอาอันนี้อันนี้เราให้ เราเผื่อนายไม่มีข้าวกิน
ก็ขอบใจนะ
น้อง อย่าถามพี่อีกได้ไหมพี่เกลียดดัดเสียงอะไรพี่ถอดหน้ากากก่อนพี่ได้ไม่ต้องดัดเสียงละ เป็นไงหน้าพี่เหมือนพวกแบบวินอะวินมอไซค์อะ เหมือนปะเดี๋ยวพี่ไปวิ่งรถแป๊บน้อง เฮ้ยเดี๋ยวพี่ส่ง messenger ก่อน
อะไรนะ
แล้วน้องต่อยพี่
อะไรนะหัวม่วง
และและน้องต่อยพี่ทำไมเมื่อกี้ในร้านน่ะ พี่ยังไม่ได้ทำอะไร
ผมผมผมช่วยคนนี้ไง
ช่วยน้อง
หัวเรียกสเตฟาน
เหรอ
ไอ้
ผมช่วยคนนู้น
ยูกิเขาเรียกไปเนี่ยหัว
บายบาย
อืม
เป็นชุดก่อน
อันนี้คืออะไรอันนี้อันนี้คือปลายอะไรครับ นี่คืออะไรโชว์อะไรอันนี้ เฮ้ยเสื้อตัวนี้หล่อเนี่ยเอาจริง หน้าสามเอไซหล่อเนี่ย คุณคิดดูดิครับผมแต่งตัวจนในลูกค้าแม่งไม่รอแล้วอะ มันนานเกินไปขนาดนั้นเลยเหรอครับ คืออะไรอ่ะคืออะไรข้างนอกคืออะไรอ่ะเอ้ยเป็นอะไรอ่ะเอา เอาเอา เอารถผม
รถใหม่สอนอโคตรที่
อ้าวแล้วรถผมอะครับรถผมอะ
เฮ้ย เฮ้ยเอารถมาจากไหนอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลเอารถมาจากไหน
ไปส่งเบ้าไปส่งเบ้า
ไปพารถหน่อยครับ
ได้ครับได้
รถใหม่สอนอไว้ก่อนเลย เจอแต่อะไรดีๆทั้งนั้นชีวิตอะ
พี่ครับ
ครับผม
พี่ได้พี่พี่มีรถปล่อยเช่าไหมครับผมผมไม่ผมมีแต่เงินผมไม่มีรถ
รถอะไรครับรถอะไร
พี่มีรถอะไรเหรอ
รถบัสรถเบนซ์รถเก๋งจักรยานมอไซค์
อ่ะฮะ
จะเอาอะไร ฮะไอ้หนู เอ็งจะเอาอะไร
เอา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 รถเอารถบัสครับ
เอางี้เอางี้เอ็งเก็บรถเก็บรถแล้วตามพี่มา
เอารถบัสครับ
มาน้องตามพี่มาตามพี่มาน้องมา
อะไรนะครับพี่ชาย
ตามพี่มาตามพี่มาตามพี่มา มาเลยลามมาเลยลามมาเลย
อ่า
เอางี้ไอ้ราม
หืม
กูจ้างมึง ถ้ามึงทำภารกิจสำเร็จแบบที่เรา กูจะดูดิว่ากูจะทดสอบมึงว่ามึงจะรู้ใจกูว่ากูจะให้มึงทำอะไรโอเคปะมึงเห็นเด็กคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นปะ
ได้ได้ นะ
นั่นอะฝั่งตรงนู้นอะตรงร้านชา
ร้านชา ผู้ชายอะนะ
ใช่
อ่ะฮะ
ถ้ามึงทำถูกใจกูกูให้มึงแสนหนึ่งแต่ถ้าแล้วก็ แล้วก็ผ่านบททดสอบ แต่ถ้าแต่ถ้ามึงทำไม่ผ่าน
ใช่เหรอ
ก็ไม่ได้เงินแล้วก็ไม่ผ่านบททดสอบด้วยมึงก็จะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์จากกู
โอเค
โอเค
ได้ ได้ดิ
มึงต้องทำให้น้องมีความสุขนะ แล้วมึงก็ต้องมีความสุขกับน้องมันด้วย ห้ามทำร้ายร่างกายนะ ทำให้มีความสุขอย่างเดียว
เราชอบรถ ชอบรถคนใส่หมวก
ไปข้างในสิยืนอะไรตรงนี้ล่ะข้างในก็มี
แล้วเราจะไปฟาร์มอะไรอ่ะน้องชายชื่ออะไรเนี่ย
ไปข้างในสิหนู
เราชื่ออะไรเนี่ย
ประตูนู่นนั่นแหละประตูนี่ประตูหน้านี่แหละนั่นแหละเข้าไปสิเข้าไปเข้าไป เข้าไปเลย เข้าหรือยังเรา ประตูนี้เนาะหนูประตูนี้
นี่นี่
เข้าไปเลย
หนุ่ม
อ่ะ
ได้บอกบอกพี่ซีเองจะเช่ารถไปทำอะไร
เอาเอาไปเอาไปทำงาน
ใช่เหรอเองทำงานอะไรอ่ะ มีแก๊งไหมเนี่ยเรา
ไม่มีค่ะ
ทำงานอะไร passion เราเป็นยังไงไหนลองว่ามาสิ ฮะหนุ่ม
ไม่มึงก็เนี่ยไปคุยส่วนตัวเลยห้องในอ่ะเดี๋ยวกูยืนร้องนอก
หนุ่มมานี่นี่ ไหน passion เองทำอะไร
ทำงานข่าว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องไม่ต้องกลัวพี่ไม่ได้ทำอะไร
งานข่าว
ชื่ออะไรเนี่ยเราชื่ออะไร
ชื่อเวทครับ
วิทย์เหรอ
เวท
เวท
ใช่
อืมอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สิบสามครับ
สิบเท่าไหร่นะ
สิบสาม
สิบสามเหรอ
ใช่ครับ
อืมผมว่าไม่เสียงน่ารักจัง
มันเดินติดติดติดเดินติดไงไม่รู้
เปิดเพลงทำไมครับ
พี่ไม่ได้เปิด อ๋อรถรถ
ทำไมครับ
แล้วอ่าพี่ถามหน่อย เอางี้เองฟาร์มไปเนี่ย passion เองยังจะไปขึ้นอะไรอาวุธเหรอหรือว่าทำอะไร
ใช่ครับ
อืมคือเป้าหมายเราคืออยากหาแก๊งเล่นถูกไหม
ใช่
แล้วมีแก๊งในใจไหม
มีครับ
อ่ะเราเราลองลองเกริ่นมาดิ
มี เอาแก๊งไป
ใจเราอ่ะใจเราแบบว่าใจแรกเราอ่ะอยากอยากเข้าแก๊งอะไร
อ่า
พูดพูดแบบพูดแบบพูดตรงๆเลยรู้เรารู้แค่นี้
ปาร์ค ปาร์ค ดีนาย
ซีนาย
ใช่ใช่
อ่ะพี่ถามเลยว่าทำไมถึงเป็นซีนายอ่ะ
แจ็คกี้เก้าฮัฟฟับแจ็คกี้เก้าฮัฟ
แล้วก็
แล้วก็
ฟับ
มันมันแบบ
มันแบบยังไง
อยากเข้าอยากมีเพื่อน
เอาแล้วอ๋อคือเรามาคนเดียวเลยเหรอ
ใช่
เอ้ยถ้าเราแบบไม่มีเพื่อนทำงานโทรหาพี่ก็ได้นะ
นี่เปียกกินอะไรเดียวเปียก สั่งชานมไข่มุกกินปะ
ครับ
หรอครับเอาชานมไข่มุก
เราเราเบอร์อะไรเราเบอร์เราเบอร์อะไร
แก้วหนึ่งครับ
เอา
ครับผม
เจ็ดหนึ่ง
เอากาแฟเบอร์ดี้แต่ถ้าไม่มีดีก็แก้วหนึ่งครับ
มึงดูมึงดูมึงนี่มึงดูในห้อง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 มึง
เจ็ดหนึ่งหกห้าสองเหรอ
ใช่ครับ
ดูในห้องดิ
สัมภาษณ์เด็ก
เอางี้ นี่เดี๋ยวถ้าเราไม่มีเพื่อนทำงานก็โทรหาพี่ก็ได้นะ
ครับครับ
โอ้
พี่พี่ชื่อรามพี่ชื่อรามบางรามนะ
ครับ
ไอ้ไอ้ที่เขาเป็นที่อะไรอ่ะ
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
อ่ะแล้วเองปกติฟาร์มงานอะไร
อะไร ตกปลา
อ้าวเหรอพอดีเลยพี่ก็ตกปลาเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วเองมาคนเดียวเองไม่เหงาเหรอ
อืม ครับ
เหงาไหมครับเนี่ยคือเหงาไหม
ไม่ครับ
ไม่เหงาเหรอ มีป้ามีมีป้ามีม้าไหมเนี่ยเราอะ
ใช่ครับไม่เอา ไม่ครับไม่
คือขี้เกียจมีใช่ไหม
ใช่
อืม
เออทำไมเหรอครับ
ไม่พี่ถามดูเห็นเรามายืนคนเดียวมาเช่ารถพี่ก็เป็นห่วงไง ถูกไหมล่ะ
อ๋อครับครับ
ใช่ไหมพี่พี่เคยผ่านมาก่อนแหละไอ้แบบอยู่คนเดียวมันมันมันก็ใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันก็มันไม่ค่อยมี passion อะเนาะ อาจจะแบบเหมือนเหมือนถ้าไปตกปลาอะไรอย่างงี้เองชวนพี่ด้วยได้ไหมล่ะ
ได้
ได้เหรอ
ครับ
แน่ใจหรือเปล่าไม่ใช่ไปกับสาวหรือเปล่า
ไม่ครับไม่
หรอแล้วเองเช่ารถอะไรพี่ใส่หมวกไป
อะไรนะครับ
เช่าเช่ารถอะไรพี่ใส่หมวกไป
มอไซค์ครับ
อ้าวมอไซค์มันจะไม่พอเหรอฟาร์มอะไรอ่ะ
ปลาน้ำตื้น
ไอ้รามมันเบอร์อะไรวะ
อ๋อไปตกปลาน้ำตื้น
ใช่ครับ
ไปไปตกเองกดมินิเกมเป็นปะล่ะ
อืมไม่เป็นครับ
ไม่ถ้าเองกดเป็นไปตกน้ำลึกกับพี่ไหมพี่มีเรือ
ได้
เออน้ำลึกเร็วกว่านะพี่บอกไว้
ครับครับ
อายุสิบสาม มาเป็นแม่สาวลำบงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
เอ้ยงี้ขำแล้ว
ไม่ได้ขับครับด้วยจมูก
อ่าอ่ะพี่ถามเลยทำไมถึงแบบทำไมถึงชอบซีนายเพราะว่าคือยังไงมีเพื่อนมีพี่อยู่ในนั้นเหรอ
อืมจริงๆไม่ได้ไม่ใช่ใช่ขี่นายแก๊งเดียวก็แก๊งอื่นด้วย
อ๋อก็คือมีมีมีหลายแก๊งใช่ไหมที่อยากเข้า
ใช่สามแก๊ง
หนึ่งซีนายอ่ะสอง
อ่า อะไรนะ ชาร์กอะ
สตาร์ค
ไอไอที่เป็นเป็น เป็นลูกหมาป่า
เป็นไร สตาร์คสตาร์คอ่าอ่าใช่
ไม่เอาดีกว่าเด็ก
แล้ววันที่สามล่ะ
ไม่เอาดีกว่าเด็ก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 
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
อะไรไม่รู้
เฮ้ย
น้องไปเถอะน้อง มึงจะเช่ารถอะไรน้องเองเช่ารถอะไร
รถบัสครับ
กำลังจะเข้า กำลังจะเข้าไคลแม็กซ์เลย
รถอะไรนะ
รถบัส
รถบัสเหรอ
ใช่
โอเค พี่มีรถบัสอะน้องเช่ารถเพื่อนพี่ก่อนนะ
อ่าหนุ่มหนุ่มหนุ่มมาคุยต่อเลยทำทำไมถึงทำไมถึงอยากอยากเข้ายี่สิบเอ็ดเดี๋ยวถามพี่ถามหน่อย
คืออะไร
อืม ก็อยากอยากเล่นอะไรนะอยากเล่น อยากเล่น story แบบใหญ่ๆแล้วก็
เดือดเดือดใช่ไหม
ใช่
แต่เองจะไหวเหรอ
อ่ะแล้วเราเราเข้ามานานยังเมืองนี้
ก็นานอยู่ครับ
เองเองจะไหวเหรอน้อง
แต่เองก็รู้ใช่ไหมว่ายี่สิบเอ็ดอ่ะมันเป็นถ้าสมมติพี่พี่จะบอกนะถ้าการอยู่แก๊งใหญ่อ่ะกดดันความกดดันมันเยอะนะ
ครับ
เองรับได้เหรอเองอายุสิบสามเนี่ยรับได้เหรอ
ได้ครับ
มั่นใจเหรอ
มั่นใจครับ
แล้วสส story เขาเล่นกันดึกนะ
ครับครับเคยเคยเล่น
อ้าวแล้วเองจะตื่นทันรถไปรถตู้โรงเรียนเหรอตอนเช้าเนี่ย
โอ้
ทันครับทัน
อ๋อคือแบ่งเวลาได้ใช่ไหม
ได้
อืม นะถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้แล้วเล่นเก่งก็เปล่าอาวุธอะเราอะ
ก็ก็ก็ได้อยู่ครับไม่ได้เก่งอะไรมาก
นา น ชื่ออะไรนะเราชื่ออะไรนะขออีกที
คือ
เวท
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่เด็ก
ดิฟสไตล์
อืม
ถ้าผมได้เด็ก
ดิฟสไตล์ด้วย
ถ้าผมได้เด็กเด็กคนเนี้ยมาปั้นตั้งแต่
ครับ
ดิฟสไตล์คือแบบ
ตอนเนี้ย อีกสามปีอะ
คืออยากเข้ายี่สิบเอ็ดแต่เองรู้ไหมว่าตอนนี้ยี่สิบเอ็ดเขากำลังจะทำ new gen เองรู้ป่ะ
ส่งไปนี่เลย ไปเป็นนักแข่งเลย
ไม่รู้เลยครับ
เนี่ยพี่มาบอกถือว่าเป็นลู่ทางของเองนะเขา
อะไรนะครับ
เขากำลังจะทำยี่สิบเอ็ดใหม่เป็น new gen
อ๋อ
ได้ พี่ว่าเป็นโอกาสทองของเองนะเพราะว่าอ่ะพี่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 ดูนะหนึ่งเลยสตาร์คือสล็อตเขาเต็มแก๊งใหญ่เหมือนกันซีนายก็สล็อตเต็มแน่นเอียดแต่ยี่สิบเอ็ดเขากำลังจะทำใหม่หาเพชรอยู่
เออใช่แต่มันเรียนเนาะเออลืมไป จริงๆถ้า ผมอะผมจะผมจะ
ครับ
เองว่าตัวเองเนี่ย
ทำ ผมจะทำแบบ
ใต้เสื้อเองเนี่ยมีเพชรอยู่ในนั้นไหมล่ะ
บอกมินทำทำสังกัดเดี๋ยวาสังกัดอันแฟร์ เบบี้คิดอะ
ถามตัวเองเนี่ย
น่า น่าจะมีนะครับ
เบบี้คิดบายอันแฟร์ก็ปั้นเด็กตั้งแต่สิบสามสิบสามขวบอะ
อืม เวลาเขาถามมาต้องอย่าบอกว่าน่าจะ
มหนึ่งขึ้นไปอะ
มันไม่แค่มันมีแค่มีหรือไม่มี
มีครับมี
นั่นแหละตอบให้หนักแน่น
เบบี้คิดบายอันแฟร์
ถูกไหม เราทำอะไรเราต้องมั่นใจ
ครับ
ปั้นตั้งแต่ตอนนั้นอะ
เอางี้ถ้าเองเองมั่นใจจะเข้ายี่สิบเอ็ดพี่ก็จะเชียร์เองน้องชาย
ครับ ครับ
เบบี้คิดอะคาเดมี่บายอันแฟร์
ขอให้เองได้เข้าแล้วก็ไปเจอสังคมเพื่อนดีๆนะ
ไม่ใช่ดิเบบี้คิดบายอันแฟร์อะคาเดมี่ดีกว่า
ครับ
พี่เห็นเองอยู่คนเดียวแล้วพี่
นี่ห่อ
อืมนึกถึงตัวเองไงเมื่อก่อนพี่อยู่คนเดียวเหมือนกัน
ครับ ว่า
มีอาวุธยังเนี่ยเรา
อืมยังครับว่าแต่ว่าแต่มันมันมีให้ซ้อมอาวุธไหม
ซ้อมอาวุธมีครับมีวอร์โซน
อ๋อ
ให้เริ่ม
อ้าวแล้วเองแล้วเองถ้าสมมติว่าเหมือน
น้องคนไหนอยากเล่น FiveM ก็เล่น FiveM คนไหนอยากอยากยิงปืนก็ยิงปืน
ยี่สิบเอ็ดที่พี่รู้มาเนี่ยเขา fix เรื่องเวลามากเลยนะ แบบเวลาต้องตรงอะไรอย่างเงี้ยเองเองไหวเหรอ
ก็ต้องก็ต้องแบบว่าถ้าถ้าไม่ไหวเราก็ต้องไอ้นี่ก่อนเลย
อ่ะพี่ถามหน่อยเองเลิกโรงเรียนกี่โมงอ่ะโรงเรียนเลิกกี่โมง
ถึงบ้านก็เกือบหกโมงครับ
หกโมงคือหกโมงเองต้องเข้าเลยนะเองมีเวลาทำการบ้านเหรอ
ไม่มีครับไม่ไม่ไม่ได้ทำการบ้านครับ
อ๋อไปทำที่โรงเรียนเอาใช่ไหม
ไม่มีเพราะกูไม่ทำ
ใช่ครับ
อ๋อใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้แล้วส่วนตัวเราเนี่ยพี่ถามหน่อยเราเป็นแบบ เป็นเป็นคนแบบฟอร์ไหมแบบแบบ
อะไรนะครับ
อ่ะพูดตรงๆคือติดเกมไหมเราเป็นเด็กติดเกมไหม
ไม่ครับ
อ้าวไม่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 ติดแล้วจะเข้ายี่สิบเอ็ดได้ไงยี่สิบเอ็ดเขาต้องแบบคนมีวินัยนะ
ไม่ไม่ไม่เหลือครับ
อ๋อไม่เหลืออันนี้คือเล่นมุก
ครับ
อืมใช้ได้แต่ยังฝืดไปหน่อยนะเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้แม่เรียกก็ป่ะ
โหยเฮียนี่มึงเบรกยันเด็ก
เสียงอะไรเมื่อกี้
ไม่ครับ
เลยไอสัตว์
เอาไม่ใช่เหรอ
เขียงน้อง
มึงควรให้กำลังใจเว้ยเด็กๆไอ้เฮียรามเบรกเด็กอีกเนาะมึงนั่งเบรกเด็กอีกเนาะมึง
เอาแล้วถ้าเล่นตอรี่อยู่ปั๊บปั๊บแล้วน้องเรียกเนี่ยมันจะยุ่งไหมมันจะเป็นไรป่ะ
ไม่ครับไม่
คุย
คือน้องก็ช่วยบัฟด้วยถูกไหม
มึงนั่งเบรกเด็กอีกเนาะมึง
ใช่ครับ
อืมใช้ได้เนี่ย ไหนไหนไหนพี่พี่ขอคุยกับน้องหน่อยดิน้องอยู่ไหม
ฮะ ได้ครับ
เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
อืมน้องน้องไม่อยู่น้องไปแล้ว
เออ ฮัลโหลแจ็คคนนี้เขามีความใฝ่ฝันว่าอยากเข้ายี่สิบเอ็ดอ่ะเพื่อน
ฮะใช่เหรอ
ใช่เออนี่ คุยกับน้องมันอยู่เมื่อกี้
ไหนเธอสัมภาษณ์เดี๋ยวเอาเธอสัมภาษณ์เดี๋ยวน้องอ่ะ
เฮ้ยอยากเข้ายี่สิบเอ็ดมันก็ต้องอายุยี่สิบเอ็ดก่อนเนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบสามครับ
โอ้โหน้องชายเอ้ยกี่ปีวะสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
เจ็ดแปดแปดปี
แปดปี
เก้ายี่สิบ
แปดปี
แปดปี
ยี่สิบเอ็ดโอ้โหน้องชายอีกแปดปีว่ะ เอางี้แล้วกันเอางี้แล้วกันมีหนวดยัง มีนี่ยังมี
มีแล้วครับ
คนนักแข่งขึ้นยัง
มีนิดหนึ่ง
มีคนหน้าอกยัง
ไม่มี
โอ้โหน้องชาย
น่ะเห็นไหมล่ะ
เอางี้เอางี้เอาน้องเดี๋ยวพี่ให้เองเข้าแก๊งพี่แต่ว่าเองตัดลากไซไปโรงเรียนได้ปะ
งานยากเลยเฮีย
ได้ครับ
เอาดี มูเลตอะมูเลตอะมูเลตอะได้ไว้มูเลตอะเล่นขับสมาร์ทได้ปะ
ครับ ได้ได้
เดี๋ยวพี่เอาเดี๋ยวพี่เอาสมาร์ทที่เป็นสมาร์ทรถยนต์อะเองจะได้ปลอดภัยไง
อืม
โอเคครับ
เอ้ยชอบขับรุ่นอะไรสแมัหรือว่าดีม
ดีดครับ
ดีมเหรอ
ครับครับ
ถ้าชอบขับดีมนี่ชอบขับดีมอะไรดีมตูดเป็ดหรือว่าดีมดีมนางพญา
<laughs> รู้เยอะด้วย
อ่ะดีมลำพญา
เองเองเรียนอยู่ไอไอสาขาวิชาอะไรหรือว่าปกติทั่วไป
ทั่วไปครับ
อังกฤษโปรแกรมไหม
อะไรนะครับ
เป็นเด็ก
เรียน
อิง
เรียน อี พี เปล่า
อี พี อะ อี พี อะ ที่ห้องหนึ่งอะจะมีแค่ห้องหนึ่งอะน้องเองได้เรียนปะ
ผมผมไม่ได้อยู่ห้องหนึ่ง
เองอยู่ห้องอะไร
ไม่มอ
โอ้โห
เองมอต้นเรียนรวมใช่ปะ
อยู่อยู่ห้องเจ็ด
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เองอยู่ห้องเดียวกับพี่ตอนมหนึ่งเลยเนี่ย
แล้วมีจะเอื้อ เฮ้ย
พี่อยู่ห้องเก้า
อ๋อ ครับ
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวเคลียร์ก่อนทำไมอยู่ห้องเจ็ดวะน้อง
ไม่เขาถ้าคนเก่งเขาจะให้ไปอยู่ห้องท้ายๆแต่ถ้าคนไม่เก่งเขาจะให้อยู่ห้องหนึ่ง
เออดีนะกูก็อยู่ห้องเจ็ดเหมือนมึงเหมือนกัน
เออน้องจริงป่ะที่เขาบอกว่าเนาะมีแต่หัวกะทิใช่ป่ะอยู่ห้องเจ็ดห้องแปดห้อง
เออ
จริงจริงจริงเออไอ้เหี้ยจริง
เก้าห้องสิบอะใช่ป่ะ พวกกลางๆก็ได้อยู่ตรงกลาง
แล้วเวลานั่ง เวลานั่งนั่งเรียนในยนั่งหลังหน้าห้องเลยใช่ไหมเราอะ
กลาง นั่งทุกที่ครับมันเดินเรียน
สสมัยพี่เรียนพี่อยู่พี่สมัยพี่เรียนพี่อยู่ห้องประมาณห้องสิบสามอะน้องสิบสามสิบสี่อะเขาว่า
อ๋อเดินเรียน
โอ้
คนนี้เป็นคนที่ฉลาดจัดเลยปะ
ครับ
เองได้เตะฟุตซอลปะมีสนามฟุตซอลปะเองเรียนเองเรียนมี
มีครับมี
เตะบาสเตะบาสเตะบอลเป็นปะ
เป็นครับ
ฟุตซอลนะ
อุ้ย
ครับ
เองกลัวบ้านกลัวบอลปะ
ไม่ครับไม่
แล้วพี่เตะอัดเองไง
ชอบเล่น ชอบชอบเล่นบอลลูเอ้ย
บอลลูเออสวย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 บอลลูบอลลูเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาโอนรถกัน
วอลเล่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  ไอะพี่ถามหน่อยเองอายุสิบสิบสามเนี่ยสูงเท่าไหร่
สมัยตอนผมเรียนอยู่ชิโนไอ้มอต้นนะครับ ใส่เชือกใหญ่ๆอะ เชือกแบบ big size อะเคยเคยเคยใส่ไหมเคยทำไหม เรียกอะไรนะ
เดี๋ยวผมไล่บอกนะแป๊บนึงนะ เทสลาหนึ่งลีครับห้าเก้าสี่ แมคลาเรนสองลีครับห้าหกสอง
เซนน่านะ
ใช่ครับเซนนา
สองลีเลขสองอะ
สองลีห้าหกสองครับ
เรียบร้อยมีอีกปะ
เคลียร์หมดแล้วรถผมก็หมดรถบอสน่าจะหมดแล้วเหมือนกัน
สวัสดีครับผม
โอ้ยบินเข้าไหมคะเนี่ยเดินตัดหน้า
เข้าครับเข้าเข้า
เดินตัดหน้าแต่อย่าตัดใจกันได้ไหม
เข้าค่ะโอเคค่ะ ไอดีอะไรคะ ไอดีอะไรคะเจ้าของรถ
ไม่จะตัดใจไหมเนี่ย
อ่า สี่เก้าห้าครับ
โอ้ อะไรอ่ะ
ฮัลโหล เวทอยากเข้ายี่สิบเอ็ดเนี่ย เบิ้ล
อ้าว
เวทบอกนิวจินเป็นโอกาสของน้องเลย ถามว่าในตัวมีอะไรน้องบอกมีเพชร
เหรอ ไม่เหรอ
ใช่
เอางี้ถ้าเองเรียนได้เกรดสี่เมื่อไหร่อ่ะเกรดสามสามจุดห้าขึ้นไปเดี๋ยวพี่รับไปเข้าโอเคปะ
ผม
เออ
ก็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 ทุกครั้งเลยนะครับ
อุ้ย
ถ้าเองได้เกรดสี่เต็มเมื่อไหร่อ่ะ
ครับอะไรนะครับ
ถ้าเดี๋ยวถ้าเองได้เกรดสี่เต็มอ่ะเดี๋ยวพี่พาเองไปอยู่อันแฟร์
ไปอะไรนะครับขออีกที
เกรดสี่อ่ะพาไปอยู่อันแฟร์ ยู เอฟ อ่ะ ยู เอฟ อ่ะ
ได้ได้
เห็นไหมน้อง
เกรดสี่ในทุกวิชาเลยเหรอหรือว่ารวม
เดี๋ยวพี่พาเองเข้าห้องการเวลาตั้งแต่อายุสิบสามเลย
ฮะ ครับ ว่าว่าแต่ แต่เล่นอาวุธไปเล่นกับอาวุธกับผมไหม
เอางี้เอางี้เดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ขอเพื่อนพี่ให้ใช้ให้เองใช้นามสกุลวินเทอร์เฟล
โอ้ย
บอสมีคนมาสอบถามครับ